โอ้ประกับนี่ MotoGP ไหมครับ <laughs> ใส่ใน Serpico นะ ไม่ใช่ว่ามีแค่เวฟที่ราคาล้าน อันนี้แทบจะหลักล้านทั้งหมด
นี่ลูก80นะ
โห
ดูเสื้อเงาวบเลย
จริงอะนะ โหแล้วขี่มันจะ feel แบบไหนอะนะอันนี้
เอาไม่อยู่ครับจับ GPS ได้198
ของเด็ดเลย
อ้ายมองเห็นตัวกับเขาช่างมีความสุขตลอดเวลายินดีที่ตัวเจอคนในฝันที่ดีกว่าอ้ายไม่อ่อนอุมากำอูกำจาอ้ายคงบ่เพาะบ่หวานเหมือนมันหรอกเนาะสุดท้ายก็คงต้อง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โกดัง
เทปเรากำลังปั้นอยู่เหมือนกัน
โอ้โห สุดจริงครับนะ ให้ผมเดินมาแบบนี้เลยนะ อันนี้เราอยู่กันที่ร้านนาคมนะครับ แล้วก็นาแกมาส่องรถ มาดูรถในข้างในนี้นะครับ อุ้ย แกบอกว่า Serpico คันล้านกว่า แล้วก็ยังจะมีเวฟที่กำลังจะปั้นอยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมจะ pan กล้องให้ดูนะครับ เรามาสายนี้แล้วเราต้องมาแบบดูของจริงนะครับ นี่รถของน้าหมดเลยโอ้โหเยอะมากเลยนะเนี่ย
มีนูโวด้วย
นูโวโอ้โหนี่นูโวนี่สายนูโวสายพานนี่โอ้สุดยอดเลย ไอ้บินคันนี้ก็มี คันนี้อะไรนะตัวอะไรนะ
คิวบิด
คิวบิดอะนะคิวบิด9อะนะ สุดเลยนะ
ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยอะโอ้อันนี้รุ่นอะไรเนี่ยคาวาซากิลีโอโอ้โหลีโอ นี่ไม่ได้เห็นนานแล้ว <laughs> จริงลีโอไม่ได้เห็นนานแล้ว Serpico ครับคันไหนครับน้าที่ว่าคันละล้าน
นี่ก็ร้านนู่นก็ร้าน
นี่ โอ้โหล้านทุกคัน
ก่อนนั้นก็ร้าน
โอ้โห
หมดครับ
ล้านหมดแล้วครับผม <laughs> น้าบอก โอ้โหนี่ครับโอ้โหนี่น่าจะลอสซี่ไหมครับนะเอ้ย
ใช่ใช่
โอ้โหหมุดทอง นี่ของจริงโอ้โหฝาดำพอใส่ฝาดำก็สวยอีกแบบนะครับเนี่ย นี่เนี่ยได้
เราก็แต่งกันลงตัว
อ๋อครับนะ โอเคครับ
เก็บไว้อย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นเก็บทะเบียนตองหมด
โหประกับนี่ MotoGP ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> ใส่ใน Serpico นะใส่ใน Serpico นะครับ
นู้นนั้นเป็นพวกน้องก็ล็อกซี่ ก็รอบ้านเสร็จครับมันก็ ส่วนมากจะจอดนะครับ อันนี้ก็ลูก59
โอ้โห ล้อรางน้ำ
KR ก็รถทัวร์ รถเบารถลูกใหญ่เหมือนกัน
ไม่ใช่ว่ามีแค่เวฟที่ราคาล้าน อันนี้แทบจะหลักล้านทั้งหมด
ที่ชินตัวปั๊มที่ชินคอนคอร์ดอ่ะ อันนั้นก็แสนกว่านะ
ตัวไหนฮะ
นั่นอ่ะปั๊มบน
ฝั่งนี้อะครับ
ฝั่งโน้นฝั่ง
ฝั่งโน้นโอ้โห อ๋อส่วนมากนะเล่นนิชชินนะ
ใช่ครับนี่ชิน
มันหายากนะครับทุกคนนี่ซ้ายก็นิชชินขวาก็นิชชินนะครับอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับนะ
ซื้อมา100,000อ่ะใช้ไม่ได้
ต้องบอกว่าซื้อมา 100,000นะ
ต้องมาซ่อม
ต้องซ่อมอีกเหรอครับนะ
ประมูลมา100,000
อ๋อประมูลมานะครับทุกคนนี่ ได้
แล้วใส่นิชินทั้งคัน
มาเห็นของจริง
ขอดแล้วก็นิชินนิดคู่เหมือนกัน
โอ้โห อ๋อข้างล่างก็นิชิน
ครับ
สุดผมบอกแค่นี้แหละสุดประเทศเราแล้วแหละ <laughs> อยากดูของสุดต้องมาดูที่นี่ที่ร้านน้าคมน็อตซิ่งนะครับ โอ้ยแต่ ต้องขอบคุณน้ามากๆที่ให้เกียรติผมมากเลยโอ้เขาเรียกว่า ทรัพย์สมบัติเลยนะนี่นะ <laughs> จริงๆ เป็นล้าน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 เนี่ยโอ้โหสุดยอดมาก
ในบ้านโกดังก็มีเยอะผมว่านั้นที่เก็บทะเบียนตองไว้หมด
โอ้โห ลืมดูทะเบียน โอ้ ทะเบียน คุณดูทะเบียน
นี่ก็ตองห้า นี่ก่อน
นะผมถามแบบคนไม่มีความรู้เลยนะครับอย่างทะเบียนตองอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปประมูลเขาอย่างเงี้ยเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้แล้วตอนนี้ราคามันดีดหมดแล้ว ผมเก็บมาตั้ง10 กว่าปีแล้ว เก็บมาตั้งแต่
ครับ
1,000 2,000
โอ้โห
ล่าสุดผมซื้อตองเก้ามา40,000นะ ตองเก้าใส่ซื้อ
โอ้โหเนี่ยตองเก้า
40,000
แค่ทะเบียนนะ พอ เราโอ้อย่างนูโวนี่ก็แต่ง
มีรถช่างบาสทำช่างบาสเพชรเกษม
อ๋อช่างบาสพี่เกษมครับโอ้โห
59 59ชัก3
59ชัก3ว้าว นี่ดูแค่ล้อก็รู้ฮะอากอนครับผมแทบทุกคันเลยมั้งนี่ <laughs> น่าจะทุกคันเลยนะครับอากอน แต่น้าชอบล้อสีเงินเงินนะครับนะเท่าที่ผมเห็นนะ
มันอยู่ที่ว่าโทนรถครับ
อ๋อต้องแต่งให้เข้ากับโทนรถโอเคครับ
รถมันโทนอะไร
โอ้ดิดูขนาดน็อตเครื่องธรรมดา นะครับผมขอโทษทีนะครับอันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรครับ
X2 Super Four
Super Four ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะ
เขาบอกว่าไอ้ที่เขาบอกว่าวาล์วเปิดแล้วโลกเปลี่ยนอันนี้แหละ
ตัวนี้เหมือนกันนะครับอ๋อ
เวลาคุณกระแทกทีหน้าลอยเลยอ่ะ
คันนี้นะครับโอ้โห
อันนี้ 400 ซีซี
CB 400เนาะนี่ไง
ใช่
โอ้โห
อันนี้น่าขี่อันนี้น่าขี่บึกบึนด้วยแล้วก็รถมันก็ไม่หนัก
ดูโชค
ขี่เราขี่
อ๋อ ครับ
ถามว่าทีแรกจะไปซื้อ S1000 อันนี้ตัวน้ำเล็ก
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วเวลาขี่ติดท้องติดพุงนี่ยังหมดเลยจริงๆนะขี่ ER6 อยู่
อ๋อ ER
แล้วเวลา ER6 เนี่ยเวลาโช้คอยู่ฝั่งขวา
ครับ
เวลาเราเข้าเทโค้งเข้าซ้ายมันดี
อ่า
เข้าขวาแล้วมันหลุดมันฝืน
อ๋อมันฝืน
เลยขายทิ้ง แล้วก็เลยไปหาเก็บคันนี้มาแล้วก็มาเก็บใหม่ทั้งคันเลย
ER 6N ครับโอ
อันนี้เอาไว้เพราะว่าปีหนึ่งนั้นจะมีออกทริปกับพวก
้
Super Four
อ๋อ
ปีละครั้ง
ครับ
ปีละครั้ง
อืม
ก็เนี่ยไปมาก็ขี่เสร็จก็มาจอดเก็บอย่างเงี้ยแล้วสิ้นปีก็ออกไปทีนึง
อ๋อ โอ้
โอ้โห
เหมือนเรานะแต่เราขับเวฟ
ปีละครั้ง เออ
<laughs> ปีละครั้งเหมือนกัน <laughs> จากใต้ขึ้นเหนือ แต่ต่างจากน้าเขาขับ Super Four นะเราขับอะไรเวฟ
เวฟ
<laughs> ดีไม่ปั่นจักรยานก็บุญโหด
เออ
น่ารักดีน่ารักดีโอเคไปขอบคุณมากครับนะโอ้โหนี่คือคลังแสนเลยนะ ไม่ต้องคลังล้านแล้วนะไม่มีคลังแสน นะแบบนี้ก็เอาจริงเหรอ ทุกคน เฮ้ยของจริง ของจริง เฮ้ย
อันนี้ตองสอง
โอ้โห เฮ้ยของจริง สุด สุดครับนะสุด สุดจริงสุดจริง โอ้โห โอ้นี่ตองหนึ่ง นี่ไง
ตองสามมันตองแปด
อ๋อ นี่ โอ้ อย่างคันนี้นะแต่งเจ็บไหมครับคันนี้
อันนี้แรงด้วยนะ
แรงด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
แรงด้วยแต่ก็นั่นแหละซื้อมาแล้วก็จอดอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ไม่ค่อยได้ขับไม่มีเวลานะ
เมื่อเช้าลูกค้าถอยชนล้มเนี่ย
อ๋อ
คันเมื่อกี้คันดำมันน่ะยกมือไหว้งอกงอกงอกนั่นแหละ
เออเอ้ยเป็นไรมากไหมครับนั้น
เบิกใหม่หมดนะ
โอ้โห
นี่นอง
อ๋ออ๋อถอยชน
ยังไง ทำไงได้เฮีย
อ๋อ <laughs> โอ้ ไหน
ลอยครับล้มเมื่อเช้านี่
ล้มเมื่อเช้านี่เลยเหรอโอ้โห โอ้เจ็บเลยนะอย่างงี้นะ สวยนะ LS นี่ อันนี้ก็ของน้าครับนี่
ใช่
โอ้
นี่ลูก80นะ
โห
มีเสื้อเงาวบเลย
จริงอะนะ <laughs> ลูก80ไอ้บิน โอ้โห อุ้ยโหดอ่ะโหดเลย ท่ออาคาด้วย โอ้ลูก80จริงอะนะโอ้โหแล้วขี่มันจะ feel แบบไหนอะนะอันนี้
เอาไม่อยู่ครับจับ GPS ได้198
ปะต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 ะ
ช่างพัดเป็นคนทำช่างพัดนครสวรรค์
อ๋อ
บ้านเดียวกันเด็กบ้านเดียวกัน
อ๋อ ช่างพัดทำด้วย
รถอ่ะถ้าคุณไม่ เซ็ตดีๆคุณก็ขี่ไม่ได้หรอกเนี่ย ต้องวางกันสะบัดต้องวางโช้คดีๆหน้าต้องเซ็ตดีๆเพราะงั้นคุณเอา
อ๋อนี่การสะบัด มันงั้นก็สายอะนะเนาะ
ไม่อยู่หรอก
อ๋อมันเร็วเกินตัวมัน
เร็วเกินครับเอาไม่อยู่มันต้องเซ็ตให้ได้หมดถึงจะทำได้
อ๋อ
เก้าแสนก็เกือบ200
นี่น็อตตัวนี้สวย
ไม่ขี่จริงซีซี200ครับ200ขึ้น นั่นคือจับ GPS มันจะนี่กว่า มันจะล็อกปากใช่
นะอันนี้ผมถามคำๆหน่อยอย่างพวกเครื่องอย่างเงี้ย ราคาเขารับทำเท่าไหร่อะนะ
นี่น่าจะประมาณ70,000 กว่า
แต่ว่าออกทริปได้ใช่ไหมลูกขนาดนี้
โอ้ยผม
สบายเลยเหรอ
วิ่งยันขอนแก่นนะ
โอ้
แช่ยันขอนแก่น
ลูก 80อะ
อย่างที่หัวเฟือง
ไม่มีเรื่อง
แล้วใบพัดแบบไหน
ความร้อนอะไรไม่มี
อ๋อ
ช่างพัดนี่สุดประเทศไทยแล้วครับ
อุ้ย
ก็คือช่างพัดที่บอกว่าทำ
เอ้ย สุด
X Max สีส้มอ่ะ
อ่ะ
โค้งสีส้มอ่ะ
เร็วที่สุดในประเทศ
อันนั้นเร็วที่สุดในประเทศแล้ว
อยู่ที่ไหนนสุพรรณนครสวรรค์อ๋อ
อยู่นครสวรรค์
อยู่บ้าน nobi
บ้านเดียวกันเด็กบ้านเดียวกัน
โอ้น้าก็เป็นนครสวรรค์นะครับเด็กนครสวรรค์นะครับ
นาพิจิตร
อ๋อใกล้ๆกัน
ช่างพัดเกิดที่พิจิตร
อ๋อ
แต่ว่ามาโตที่นคร เอามาเรียนนี่นครสวรรค์
ครับอู้แต่ลูก80 <laughs> มีชักไหมครับนะหรือว่าลูก 80ชักเดิม
ไม่ครับชักเดิม
ถ้าเทียบเป็นซีซีนี่กี่ซีซีอะครับ
ชักเดิม ชักเดิม น่าจะ400ขึ้น
โอ้โท 400อ่ะ เอาง่ายๆถ้าออกทริปก็ดูดไอ้650นะแนบๆเนี่ยนี่
ดูเลย
น่าจะเร็วกว่าช่วงต้นด้วย
ผมสวน X Max ผมสวน G Max นะ
G-Max
ดีแม็ก500อ่ะ
โอ้โห
500ซีซีอ่ะ
น้าก็ขับดูเหมือนกันนะครับนะ
ผมเลยครับโอ้อายุเท่าไหร่
โอ้ ขับดูเหมือนกันนะเนี่ย
ปีเก่า
โอ้ดีชุดหน้า ชุดหน้ากันนิชินโอ้โหโช
มันต้องเซ็ตโหลดไม่เซ็ตมันทำลูกไม่ได้
คหน้านี่ก็น้าก็เปลี่ยนไหมครับ
ทำครับ
โอ้โหเนี่ยโชคอย่างเจ็บเลย โชคก็ยังเจ็บเลย
ข้างในเป็นสปริงของโอลีน
อ๋อ
แล้วก็ตัดให้มันเตี้ยเอา ถ้าไม่ทำไม่ได้แล้วไม่เซ็ตมาไม่อยู่
ครับ สุดโพด อย่างล้อนี่ของอะไรครับนะ
โอเวอร์ครับ
โอเวอร์
ตอนนั้นซื้อรู้สึกจะเกือบ 80,000 นะ
โอ้ผมว่าแล้วสีมันใช่นะ
โอเวอร์
โอ้ สวยอ่ะสีสวยอ่ะ สีคล้ายๆกับไอ้พวกมาเชสอ่ะ
นี้ก็เหลือประมาณ 70,000 กว่า
อ๋อ
70,000 กลาง
ครับผมพามาดูนะฮะดู
มันครับไม่มัน
ของเด็ดเลย ชื่อมันชื่อว่าอะไรนะครับนะ
ก็แม๊กนิเซี้ยม
แม๊กนิเซี้ยมตัวยาวใช่ไหมครับ ตัวสั้น
ตัวยาว
ตัวยาว ตัวสั้นกับตัวยาวมันต่างกันยังไงครับนะ
มันก็แค่แกนมันนั่นแหละครับ
อ๋อก็ไม่มีอะไรนะเอาจริงๆ
ไม่มีอะไรทุกอย่างมันก็หมดแค่แกนอย่างเดียวแกนสั้นแกนยาว
แต่ว่ามันแพงกว่ากันเยอะไหมครับ
ไม่ฮะไล่เลี่ยกัน
อ๋อไล่เลี่ยกันด้วย
ไม่ได้แพงมากอะไล่เลี่ยกัน
โอ้แต่น้าก็ทำไปได้เนาะ
โอ้เหนื่อยแปลงเหนื่อยครับ
ก
ทางนี้แปลงเหนื่อย
ว่าจะคิดมาวางนี้ได้คิดดูดิจากตรงเนี้ยทุกคน
แปลงข้ามปีอ่ะ
อ๋อข้ามปีเลยครับ
โปรเจกต์นี้ข้ามปี
โอ้โห
ข้ามปีหมด เพราะมันหาของยาก
อย่าง ไอตัวนี้ของอะไรครับนะปอกแฮน
นี่ IM แท้ ประกับ IM แท้
อ๋อประกับ โอ้ยนี่สีดำด้วยนี่
ใช่ใช่ครับ
หายาก
อันนี้ก็10,000 20,000นะครับตอนนั้น
อ๋อ หายากนะเนี่ย
ใช่
<laughs> หายากนะเนี่ย
แต่นั้นมีเยอะแต่ก่อนนะ
อ๋อ
ได้ราคาขายแม่งหมดละ
อ๋อครับ
ลูกไปไหนลูก แค่นี้นะ
ดูฮะฝา อู้ทั้งคันเนี่ยเป็นล้านกว่านะครับทุกคนแล้วยังไม่พอนะทุกคนคิดสภาพนะแกเอามาจอดแบบโชว์
เออ
ให้เราได้ดูเป็นตัวเลือกดูเราจะใส่น็อตตัวไหนวะน็อตนคมมีตัวไหนใส่ตัวไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไปดู ใช่
ถือว่า work นะ สำหรับผมนี่โอ้ แต่ผมติดใจอยู่อย่างเดียวแกเอาแมวมาข่วน <laughs> น่ารักดีนะ ดูดิพลุนเลยนะ
แมวแม่ง
น่ารักดีน่ารักดีถือว่าน่ารักดีโอ้โหแกสุดนะ
เอาตรงนะหายากนะ
หายากหายากจริงแล้วเราต้องไปสู้กับไอ้คนที่เขาจะซื้อเหมือนกันอ่ะ
หายาก เออใช่
มันไม่ได้ง่ายๆนะ
ใช่
โอ้ไม่แน่เหมือนกันเนาะเบลอาจจะจัด999อีกยืด
เย
หยอ้กหยอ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 กเฉยๆ แต่ชอบจริง X Max เนี่ย สักครั้งต้องมีในชีวิตนะ
ต้องมีต้องรวมกัน
ตอนแรกว่าจะซื้อให้พ่อแล้วแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวยึดเองดีกว่า <laughs> สวยดีสวยดี
มึง80อ่ะมันต้องใหญ่ขนาด
เอ้ยแต่ช่างพัดน่าลองทำกับแกจริงๆเลยนะ
แรง
แรงแรงเลยใช่ไหม
แรง
อยากรู้จักแกวะ
ก็คือ กูเคยดูเขานะ
อ๋อกูก็นึกว่ามึงรู้จักเขาไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จักแต่เคยดูเขาโกดังเขาอาจจะมีแต่ฮัง X Max อย่างเดียวเลย
โอ้จริงเหรอเจ้าพ่อ X Max อะพูดอย่างนี้ดีกว่านะ
เออ เข้าตรงเจ้าพ่อ X Max เลย
โอ้สุดว่ะเอ๊ะคือเร็วที่สุดในประเทศแล้วใช่ไหมช่างพัด
อ่าใช่ X Max คันนั้นอ่ะคันสีส้มอ่ะ
ก็แล้วถ้าเราทุ่มทุนให้ทำรถที่เร็วที่สุดในประเทศไทยเราทำได้ไหม
โอ้โห
ต้องไปคุยกับแกเนาะว่ากี่แสนนะ
เออหนักนะ
เย็ดเคดูเหมือนรวยนะพูดเหมือนรวย
ไอ้เหี้ยมันวิ่งเหมือนเครื่องบินเลย
ไม่เหมือนกูพูดเหมือนรวย
มันวิ่งเหมือนเครื่องบินเลยนะกูเคยไปดูครั้งหนึ่งที่บุรีรัมย์
ที่บุรีรัมย์
เออ
ที่เขาสร้างสถิติของประเทศไทยก็คือที่บุรีรัมย์ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
ใช่ไหม
กูจำไม่ผิด
ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะเราไม่ได้ FC ของเขานี่เราอะ
เคยดูแน่แล้วก็คือเคยดูครั้งเดียวคือจำมาตลอด
<laughs> จำมาตลอดเลยว่าแรง
ใช่ว่าแรง
โอ้สุดว่ะ
แต่ง
นะ
สุดอันนี้ก็สุดแล้วมั้ง
เฮ้ยแต่ไม่ต้องบอกน้องๆเราว่าเราจัดอะไรอะไรไปเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูอีกทีนึง <laughs> วันนี้ไม่ได้มา
ไม่ได้จัดนะมึงจะจัด
วันนี้ไม่ได้มาธรรมดานะผมมาจัดอะไรของนคมด้วยนะครับแล้วก็เอาไปดูก่อนเอาไปเป็นตัวอย่างดูเพราะต้นแบบของเราคือน้องหนูแดงใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาจัดทีหลังมาจัดพอรู้จักกันแล้วทักหากันง่าย
อ่า ใช่
เดี๋ยวมาจัดบ่อยๆอะไรเพราะ ถามจริงทั้งคันอ่ะ10,000 กว่าบาทไม่แพงนะเอาจริงอ่ะน็อตอ่ะ ถือว่าราคาโอเคมากเลยนะทุกคนและอย่างเนี่ยดูงานดูน็อตนะครับดู เนี่ยหัวเฟือง
หัวน็อตมันจะเป็นหัวน็อตมันจะเป็นเอกลักษณ์อ่ะ
ไม่แล้วประเด็นคือแกจดลิขสิทธิ์เป็นของแกแล้ว
เออ
คิดดูว่าโอ้โหสุดอะดูดิ เนี่ยผมชอบสีน็อตมากเลยมันดูสวยนะ สวยจริงๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจัดไปสัก ไม่บอกไม่บอก <laughs> ไม่บอก โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็พามาเที่ยวร้านนคมนะครับตอนแรกก็นึกว่าอยู่แบบริมถนนนะโอ้โหเข้ามาลึกเหมือนกัน
เออ เข้ามาลึกเหมือนกัน
<laughs>
ถ้าถนนกรุงเทพแม่งโอ้โห
โอ้สุดยอดเลยครับใหญ่มากโอเคไว้เจอกันคราวหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับก็ต้องขอบคุณนคมด้วยนะร้านนคมน็อตซิ่งฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ search ใน Google ก็เจอนะครับร้านนคมน็อตซิ่งโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่บิน บ๊ายบาย ไปจัดอะไรกันต่อดีกว่า
ลงใต้ละลงใต้ละ
<laughs> ไม่ไปจัดอะไรกันต่อดีกว่า
Come true.